สังคมต้องการคนดี พระเอกช่องเจ็ดคนนี้ช่วยคนขับแกร็บเกิดอุบัติเหตุชนแล้วหนีเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ถูกแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์ เมื่อพระเอกมาดเข้มจากช่องเจ็ด อย่างบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ บุตรพรหม ลงช่วยเหลือคนขับแกร็บประสบอุบัติเหตุรถกระบะชนแล้วหนี โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองทองธานี ในวันที่ สิบ กันยายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที ท่ามกลางสายฝน สำหรับบิ๊กเอ็ม เป็นนักแสดงชาวไทย มีชื่อเสียงจากการแสดงในภาพยนตร์เรื่องแหยมยโสธรสาม และในปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี เป็นที่รู้จักกันจากบทบาทอธิคมในละครเรื่องคีตะโลกา มีผลงานการแสดงละครเรื่องนักรบตามปีศาจตามด้วยหงส์เหนือมังกรเป็นต้น เป็นละครที่กฤตฤทธิ์ได้รับบทบาทการแสดงเพิ่มเติม และเป็นที่รู้จักในบทบาทพระเอกแถวหน้าในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี